เมื่อเมืองดาร์คอฟไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป ทุกตอกซอกซอยเต็มไปด้วยกับดัก ความลับ และคนทรยศ ภารกิจเดียวคือ หนี แต่เส้นทางสู่เสรีภาพอาจต้องแลกด้วยเลือด นี่คือเรื่องราวการเอาชีวิตรอดสุดเดือดใน Escape from Duckov แหวกแหวก สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ Escape from Duckov นะครับเป็นเกมมาใหม่ในปีนี้นะครับ และมียอดผู้เล่นสูงถึง เท่าไหร่วะ 14,000 กว่าคนเลยนะครับ ณ วันที่ 16 ของเดือนตุลาคมนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผ่านมาหลายวันแล้ว เพิ่งมีโอกาสได้ลองเล่นในวันนี้นะฮะ และที่สำคัญนะครับ ผมมี mod ภาษาไทยมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับ โดยเล่นผ่านทาง Xmod นี่เลย เห็นไหมเขาอัปเดตล่าสุดเลย ซึ่งทาง Xmod นะครับ ได้มีเมนูสูตรโกง ตามแบบฉบับของCheat Engine ทั่วไปนะครับ และมีเครื่องมือ mod นะครับ ตรงนี้ โอ้ นี่เกมเพิ่งออกใหม่นะเนี่ย มี mod ให้ลงเพียบนะครับ ใครสนใจ mod ก็มาเลือกดูได้นะครับ จะได้ไม่ต้องหาวิธีลงแค่คลิกเอา แล้วกดติดตั้ง mod ที่ตรงนี้นะครับ โคตรง่ายนะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือแปลไทยด้วยคลิกเดียว โอ้โห มาอีกแล้วอันนี้นะฮะ พอกดปุ๊บมันก็จะ ล็อกไฟล์ Duckov ไว้เลยนะครับ ใครที่กดเข้ามาแล้วไม่ขึ้นแบบนี้ ก็กด Apply Game ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดหาเงี้ย อย่างของผมก็อยู่ที่ Steam Library Steam App แล้วก็ Common แล้วก็เลือกหาชื่อเกมนะครับDuckov ตัวดี ไอตัวดีกูเยอะซะด้วย เอามัน Escape นี่หว่า นี่ไง นะฮะคลิกเข้าไปแล้วก็กดคลิกที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ แล้วกด Open แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด Translator เรียบร้อยครับ ปิดไป อย่าลืมเลือกภาษาตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นภาษาไทย นะไม่ต้องกดออกตรงนี้ แล้วเราก็เข้าเกมได้เลยครับ ไวไหมคลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆละ และยังมีเกมฟอร์มยักษ์อีกมากมายนะครับ ที่รอให้คุณผู้ชมได้ลองใช้กันนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมสมัครตรงนี้ครับที่ศูนย์ VIP นะครับ ราคาสงวนอยู่ที่ 6.9 ดอลลาร์ต่อ 2 เดือนนะฮะ ซึ่ง 6.9 ดอลลาร์นี้ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 210 บาท ประมาณนั้นนะฮะ และถ้าคุณผู้ชมใช้โค้ดส่วนลดที่ตรงนี้นะครับ QUIET นะครับ แล้วกดแลกที่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้โค้ดส่วนลดเพิ่มไปถึง 35% นะครับ 35% เลยนะ ซึ่งก็แปลว่าจะเหลือเพียง 140 บาทเท่านั้นครับ โคตรคุ้ม ตกเดือนละ 70 บาทเอง รออะไรอยู่ คุ้มขนาดนี้ สมัคร1ปีไปเลยยังได้เลย10ปีก็ได้ เอ้า จริงๆมันมาตั้งแต่เกมออกแล้วครับ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปนี้ ใครที่สนใจ mod ภาษาไทยนะครับ นี่เลยครับ มันเป็น real time translator นะครับ เพราะฉะนั้นก็มันจะมีการ delay นิดนึงเวลาตอนแปลนะครับ กดเข้าไป แต่ว่าพอแปลแล้วมันก็แปลยาวๆเลยนะครับแหม Xmod นี่เขาใส่ใจบ้านเราจริงๆนะ มีเกมไหนออกใหม่ก็ mod ไทยมาก่อนเลยนะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวมาลองเริ่มเกมสักหน่อยซิว่ามันแปลไทยได้ยังไง แปลไทยได้ดีไหม เห็นไหมมันจะ delay แป๊บนึงครับ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เห็นไหมเว้ยแต่ฟอนต์มันเล็กจังเลยอ่ะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ยิงปืนและเอาชีวิตรอดมาบ้าง นี่ดู delay นิดนึงครับ แล้วมันก็จะแปลให้ มีสมดุลเอาชีวิตรอดสุดขีด เอาสมดุลแล้วกันนะฮะ 80% นะฮะ สมดุลดี ไป นานแล้วมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ห่างไกล เหี้ยดาวไข่อะนะ ขออภัยนะเสียงมันป่วย มันเหมือนมีอะไรอยู่ในคอ ตอนนี้กำลังโหลด <laughs> โอเค โอ้ เปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ โหล นี่คืออะไรวะเนี่ย แล้วใบหน้าเราไม่มีอ่ะ What the hell สวัสดี นี่คือความฝันของคุณ คุณยังจำได้ไหมว่าคุณมีลักษณะอย่างไร มาตรงนี้ ฉันดูเป็นยังไง อ๋อ สร้างตัวละครครับ ก็ว่าอยู่ อะไรวะกูไม่มีหน้า กูนึกว่ากูโดนละ สีอะไรดี สีแดงไหม สีดำไหม นี่ ไก่ดำ หน้าหัว โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เป็ดของเรา เอาเลย หา อะไรวะเนี่ย โอเค ตื่นได้ละ นี่คือหน้ามึง เออเลย โอ้ งี้เลยเหรอ โอ้เป็นหน้าเราเว้ยเฮ้ย มันเกมพิลึกพิลั่นดีนะ ตื่นครับ ตื่น ตรงตามชื่อเกมครับ Escape from Duckov นะครับ เริ่มมาก็หนีจากคุกเลย ตื่น ตื่นหรือยัง นายไม่รู้จักฉันหรอก แต่ฉันเฝ้าดูนายมาสักพักแล้วพี่ชาย ฉันกำลังดำเนินการตามแผนอันกล้าหาญและฉันต้องการพันธมิตร ฉันคิดว่านายเนี่ยโคตรเหมาะเลยว่ะ แต่ก่อนอื่นนายต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนเว้ย การทดสอบของนายก็คือหนีออกจากที่นี่ ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับกาแฟยามเช้านี่คือโอกาสที่นายจะหลบหนี ไม่ต้องห่วงฉันเตรียมอะไรไว้ให้นายบ้างแล้ว เดี๋ยวนายจะเห็นเอง ประตูเปิดอยู่ออกไปเลย ออกไปโลดแล่น โอเคเดี๋ยวนี่คืออะไรวะ เปลี่ยนแปลงความยากโอ้ยไม่เปลี่ยนครับเปลี่ยนทำไม ไอ้เอ็มนี่มันมีไว้ทำอะไรวะเนี่ยถ้าเล่นจอยอะ เอาเล่นจอยไม่ได้ น่าจะรองรับไม่รองรับจอยปลอมอะ <laughs> นี้อะไรครับ donation box กล่องบริจาคเหรอ กล่องบริจาคนี่เหรอ แครอทนี่นะ โอเค ก็เป็นเกมที่แปลกๆเนาะ ทำไมคนเขาถึงชอบเล่นกันเยอะมันน่ารักเหรอมันก็น่ารักดีอะไก่เนี่ย หรือเป็ดวะอุ้ย อุ้ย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  มีปืนครับมีปืน แล้วตัวอะไรมันตามเราหลังเราเนี่ยบีเวอร์ โอ้มี loot ของครับ เฮ้ยน่าสนใจ มียามอยู่ข้างหน้าเตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนออกเดินทางนะ ติดตั้งแล้วกด1หรือ2เพื่อเปลี่ยนอาวุธและ R เพื่อ reload นะครับ กด Space Bar เพื่อหลบหลีกศัตรูโอเค เข้าใจนะไปเลย อะไรอะ หลบเมื่อเห็นแสงแฟลชสีแดงโอเคฟอนต์มันเล็กไปนิดนึงนะฮะ Xmod แก้ด้วยนะฮะ เฮ้ยยิงไงเดี๋ยวโอ้ยกูยังไม่ได้ reload เลย อุ้ยมันมีนี่ด้วยเราต้องส่องไฟฉายด้วย เฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจ น่าสนุกนะเนี่ย เฮ้ยน่าเอาไป stream ว่ะ กด V โอ้ยมีควง2อะไรครับ search ได้ วิ่งได้ครับมี stamina ดูเหมือนคุณจะจัดการศัตรูคนแรกได้แล้วทำได้ดีมาก อ่ะ มีเคล็ดลับสำคัญนะ กดเมาส์ขวาค้างไว้เพื่อเล็งเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับ รักษาตัวด้วยชุดปฐมพยาบาลในกล่องจากนั้นก็เดินหน้าต่อ อ๋อมีปฐมพยาบาลนะครับกดเลข3ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ กด T เพื่ออะไรอ่ะ จะดูกระสุนกด R reload โอเค เฮ้ยมีถังแดงด้วยถังแดงทรงพลังปะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงยิงยิง ไอ้เหี้ยไอ้โอ้ยไม่ทรงพลังว่ะ นี่ไงล่ะ เฮ้ยเป็นไก่เลยเหรอยกเขาคืออะไรวะโอ้ขโมยของได้ครับเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยคือแว่นเนี่ยกลัวมาใส่ได้เหรอหรืออะไรวะ อ๋อเราใส่อยู่แล้ว เฮ้ยเราออกมาข้างนอกแล้วครับ เราหนีออกมาแล้วครับ มีปืนอันกระบอก2บอก1นี่คืออะไรอ่ะเป็นด่านเหรอ อ๋อ มีเลเวลครับ เฮ้ยจบแล้วเหรอ อ๋อนี่คือด่านหนึ่งครับ นี่คือไรเฮ้ย ตื่นสักทีนะ เนื่องจากคุณเพิ่งมาที่นี่ดังนั้นบางสิ่งที่มีบางสิ่งที่ฉันต้องอธิบายก่อน ฉันดูแลเรื่องโลจิสติกและทุกสิ่งทุกอย่างที่ขึ้นอยู่กับคุณ นี่คือโกดังคุณสามารถเก็บสิ่งของไว้ที่นี่ได้ นี่แผงก่อสร้างสามารถสร้างหรือรื้อ ถอนสิ่งอำนวยความสะดวกจากที่นี่ได้ แล้วก็นี่จะเป็น ตู้ขายน้ำอัตโนมัติ ไม่ใช่สินค้าให้เลือกหลากหลายแต่คุณสามารถขายของได้ที่ตรงไม่ต้องการได้ที่ตรงนี้นะ เรียกมันว่า enhancer อะไรไม่รู้ ค้นหาวัสดุที่เหมาะสมแล้วมันจะช่วยเพิ่มความสามารถ อัปเกรดมั้ง แม้ว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วยต้นทุนเพียงเล็กน้อยนี่คือทางออกบังเกอร์คุณจะสามารถออกจากที่นี่ได้ ตอนนี้เราไม่มีชื่อของ อะไรอะเราไม่มีชื่อของเรามากนักดังนั้น จงนำกลับมาให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้คืออะไรอะ ชื่อเสียงเหรอ ก่อนจะออกเดินทางอย่าลืมว่าฉันมีภารกิจบางอย่างสำหรับคุณ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมว่าความสนุกน่าจะอยู่ในแต่ละด่านแน่เลยให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันแปลเป็นแบบ real time translate นะก็ มันจะแปลให้คีย์หลังจากที่ฟอนต์ขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็เร็วแป๊บเดียวเองนะอันนี้ซ้อมยิงเหรอโอ้ว้าว โอ้ นี่ไงมันต้องเล็งด้วยนี่หว่า โอ้มันก็แม่นขึ้นนะ เท่าที่ดูว่าฟอนต์มันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวบอกทาง Xmod เขาได้นะว่าให้ขยายตัวฟอนต์นิดนึงหรือไม่ก็แค่นี้ก็ดีแล้วหรือผมแก่เกินไปก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันก็เลยดูเล็กนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอสำหรับEscape from Duckov นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับ mod ภาษาไทยนะครับโดย Xmod จัดให้นะตอนนี้ยังไม่มีเจ้าไหนทำให้มั้งเท่าที่ผมดูเกมเพิ่งออกมาใหม่ Xmod เขาจะเน้นไปที่ทำแปลไทยให้ก่อนเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเขาใส่ใจนะอย่าลืมไปจัดกันเยอะนะครับ และอีกเช่นเคยครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับขออภัยที่เสียงเป็นอย่างนี้นะครับยังป่วยไม่หายหวัดลงคอ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วน Stellar Blade ยังไม่มีเวลาลงนะครับเนื่องจากผมทำงานตั้งแต่4 โมงถึง5 ทุ่มพอกลับบ้านมากินข้าวเสร็จก็ stream ไหนจะต้องเผื่อเวลาทำคลิปอีกกว่าจะเลิก stream ก็เช้าบางทีก็ 8-9 โมงเราอาจจะนอนอีกนะฮะ มันเป็น loop นรกของผมแต่ก็ เนาะเราต้องขยันนะเรามีลูกแล้ว ลูกกำลังโตค่าเทอมโคตรแพง แต่ก็เป็นธรรมดานะเรื่องปกติ เราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นมีลูกค้าท่านใดสนใจจ้างก็บอกได้นะครับผมพร้อมเสมอครับพร้อมอดหลับอดนอนเพื่อทำงานนะฮะ โอเคบ๊ายบายไม่เป็นไรละ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชม